สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาครับพี่น้อง บ่าวผู้ไทยรายงานโต มื้อนี้ก็ได้เมนูหลายอย่างพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทั้งยำเล็บมือนาง แกงหน่อไม้พี่น้อง แล้วก็ได้นี่ ไส้กรอกอีสานพี่น้อง ใหญ่ๆ เยอะๆ เลย มาพี่น้อง บ่ต้องอีหยังมากมาย แซ่บๆ กับบ่าวผู้ไทยมา โอ้ มาเลยพี่น้อง ซดแกงหน่อไม้มึงดู บ่มีข้าวเหนียวได้วันนี้ กินไส้กรอกอีสานแทน คักขนาดพี่น้องอะ โอ้ แกงหน่อไม้สดพี่น้อง มาพี่น้อง แกงหน่อไม้สด ยำเล็บมือนางพี่น้อง กินเยอะๆ มา มาพี่น้อง ลองไส้กรอกอีสานมาพี่น้อง มา ขิง ขิงดอง คักขนาดพี่น้อง ใส่กับลูกโดดเนาะ มาเนาะ จวดจ้านนะฮะ กินแบบจวดๆ นะ มา พริก มาพี่น้อง แซ่บๆ กัน โอ้ ใหญ่ขนาด เอา โอ้ย มาพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ กัน แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้สดเด้อพี่น้อง มา มาแกงหน่อไม้สดพี่น้อง อีกจะคำ